มานะคะ อันนี้คือตัวอะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ปลาไม่มีหัวค่ะ
อีหยังนี่สระอูเข้าไปอยู่พี่
ปลา
หมูอีหยังนี่
อุ้ยเขียนผิดอ่ะ
หมี
หมีไม่ อันนี้ไม่ใช่หมีลูก อันนี้มันเป็น หมี
ครูก็การเขียนไม่ชัด
กอไก่อะไร
โอ๊ย
สระอีให้มันถูกที่นะลูกคำว่าหมีนี่
ค่ะ
ปูนาขาเก ผักบุ้ง
ทุ่งนา
ทุ่งนาเหรอ
ใช่ บุ้งทุ่งทองงอทุ่งทุ่งไม่ทุ่ง มันจะให้ผักบุ้งลงไปเหรอ
อ๋อเป็นคำคล้องจอง
คำคล้องจองค่ะครูอ่านบ้างนะคะ
ไป นี่หูเธอนี่
ใช่ค่ะครูนั่นแหละค่ะหมี
ส่งแล้ว ส่งแล้ว
ตัวใหญ่มาก
เพราะว่าจะได้เป็นเหมือนครูอ่ะ
ไป
ฮะได้เท่าไหร่นะครู
อ่านไม่ออกสิ ไม่หยังนี่
มันไม่เห็นใช่ไหม
มันจะมองเห็นได้ยังไงคำแรกคือคำว่าอะไร
คณะโอ้ยเงาะอันนี้
ขนาดจังไหนเงาะ คำที่สอง
คณะ
คานาคะคานะนั่นนี่ของใครนี่
ของหนูเอง
ขานะ
นี่ยังนี่
มะละกอ
ได้เขียนอันนี้หลายเพราะเรา
ครูเขาระบายสีเข้มค่ะ สีเข้มค่ะ
ผมชอบระบายสีอ่อนครับ ผมชอบระบายสีอ่อนแอ
ครับ อะไรนี่ทำไมไม่เขียนให้มันเสร็จ
อ๋อลืมไปอ่ะพอดีแบบ
ลืมไม่ได้ค่ะ
วางวางวางเกินไป
ทำเพลงค่ะทำ
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
ไม่ต้องบินเลยค่ะ
ไม่ต้องบิน
จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
ไม่ต้องบินค่ะ
ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องหายใจ
หาได้หนึ่งเองเหรอ
มา ได้หนึ่ง
โอ๊ย
ย่ำไหนเนาะครูป3สิมา อะไรนี่มันมีด้วยเหรอแงะ
อ่ะ เยอะ
เงาะเงาะไม่ใช่เงาะ
เยอะ
อะไรนี่
เสือ เสือ
ลำไส
ครูอะไรบอกว่า
้เขียนยังไง
อ๋อ
จะซื้อเป๊ปซี่มา
เสือปลาหมา
เสือปลาหมา
ไหนอะเป๊ปซี่
เสือปลาหมาติดต้นไม้
กูตรวจงานก่อนอ่ะ
เสือปลาหมาติดต้นไม้ใช่ไหม
เป๊ปซี่
เสือปลาหมาติดต้นไม้ เสือปลาหมาติดต้นไม้
ไป
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ขานะคณะ หัวละพาหัวละพาคืออะไร
หัวละพาก็หัว
มันไม่มีหัวละพา บ้านเธอขายก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ
โหระพา
เอาอะ
หัวละค่ะ
ไม่ใช่หัวเหรอ
หนูเคยปลูกอยู่
หัวฟูไง
อะไรนี่
จำมา
คามีมาล่า
คาบิบาร่า
มันเป็นซื่อสัตย์อยู่
ใช่คาบิบาร่าชื่อสัตว์คาบิบาร่าชื่อสัตว์
เฮ้ยของมึงนี่
ซื่อสัตย์
โอ๊ย
ฝาหมุน ฝาหมุนเนี่ย คือโมงเด็ก
เอามาเอา